เราก็จะรู้สึกว่ามีเงินเหมือนมีจอบมีเสียมแต่ถ้าใช้อารมณ์เนี่ยเงินจะกลายเป็นพระเจ้าขึ้นมาทันทีฉะนั้นการรักษาเงินการรักษาทรัพย์ ต่างๆนี่ผมว่ากลับมารักษาสติของเราครับ ถ้ารักษาสติอยู่ได้เงินอยู่ได้ถ้าสติไม่มีเป็นหนี้ทั้งชาติครับ
กลับมาเรื่องธรรมะอย่างแนบเนียนมาก อันนี้เมื่อกี้พูดถึงเรื่องการพึ่งตัวเองนะคะ แต่ทีนี้มันมีคนหลากหลายมากในสังคม ไม่ว่าจะคนเมืองคนชนบทอะไรต่างๆนานาเมื่อกี้คุณโจรบอกว่าไปทำงานจะวิ่งประมาณแปดชั่วโมงทำไปได้ยังไงทำไปทำไมทำแล้วก็ไม่มีความสุข แต่ในความเป็นจริงอ่ะมันเป็นอย่างนั้น แล้วเราจะฝึกสติกับสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันทุกวันในแต่ละอาชีพเนี่ยได้ยังไงบ้างคะ
ผมว่าเรามีทางเลือกครับไม่มีอะไรที่ไม่มีทางออกบนโลกใบนี้ ถ้าเรารู้สึกว่าไม่มีทางออกแสดงว่าความคิดของเราผิดครับ ฉะนั้น เราต้องกลับมาคิดใหม่ฉะนั้นถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในเมืองแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างคนเมืองได้เพียงแต่ว่าเราต้องแบ่งเวลาให้ได้อย่าทำงานหามรุ่งหามค่ำเกินไปใช่ไหม อย่าทำงานมากเกินไปต้องแบ่งเวลาให้กับตัวเองเพราะตัวเรานี่สำคัญกว่างานเสมอเราต้องเตือนตัวเองเสมอว่าตัวเราสำคัญกว่างานเสมอลูกเราทำงานสำคัญกว่างานเสมอฉะนั้นเราต้องมีเวลาให้กับตัวเราและครอบครัวให้ได้ ไม่งั้นชีวิตมันจะมีความหมายอะไรเกิดมาเป็นขี้ข้าเป็นหุ่นยนต์ทำงานทั้งปีทั้งชาติเอาเงินมากองแล้วก็ตายจากกันไปทำไปเพื่ออะไรอ่ะใช่ไหมถ้าชีวิตไม่มีความสุขอยู่ไปทำไม มันเลือกได้เราต้องเลือกใช่ไหมฉะนั้นฉะนั้นเราต้องกลับมาคิดใหม่ว่าเราจะทำให้มันง่ายได้ยังไงอย่างสมมติว่าเราทำงานที่นี่ มันทำงานมากเกินไปใช่ไหมเราก็หาทางอื่นได้ หาทำงานที่อื่นที่มันง่ายลงอาจจะขายน้ำเต้าหู้อย่างเงี้ยก็ง่ายขึ้นใช่ไหมถ้าเราใช้สติเนี่ยอะไรก็เป็นเงินได้ทั้งหมดแหละครับ อะไรก็เป็นเงินได้ทั้งหมดเพียงแต่ว่าเปลี่ยนความคิดนิดหนึ่ง เปลี่ยนความคิดนิดหนึ่งเราสามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้ในทุกอย่าง อย่างผมเนี่ย ไปอยู่อเมริกา ผมไม่มีความรู้ไม่มีอะไรพูดภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ แต่ว่าผมจะใช้ชีวิตให้ง่ายได้ยังไง สิ่งที่ผมเลือกก็คือผมไปเช่าที่ใน ในสวนสาธารณะปลูกผักครับ ปลูกผักผมไม่มีเงินทำยังไงไม่มีเงินซื้อปุ๋ยซื้ออะไรมาคุณผมเก็บเยี่ยวครับเก็บเยี่ยวทุกวันไปรดผักผักผมงามกว่าทุกคนเลย เนี่ยผมไม่ได้ลงทุนเลยใช่ไหมลงแรงอย่างเดียวลงแรงถือถังเยี่ยวไปรดผักแล้วก็รดน้ำเท่านั้นเอง มะเขือเทศผมก็ได้ลูกละหนึ่งกิโลเหมือนคนอื่นนะครับใหญ่กว่าได้ซ้ำไปคนอื่นกินแล้วยังชอบชอบของเขาด้วยซ้ำไป เนี่ย เนี่ยถ้าเราคิดได้อย่างเนี้ยทุกอย่างมันมีทางออกแต่ระบบการศึกษาระบบที่เราเติบโตมาเนี่ยเขาไม่สอนให้เราคิดครับ มันสอนให้เราเชื่อฟังและทำตามสองอย่างเท่านั้นเอง ฉะนั้นเราต้องออกจากกรอบที่การศึกษายัดเยียดมาให้เราตลอดว่าเราจะต้องเลิกเชื่อฟังและทำตามเราจะต้องตามเหตุผลตามสติตลอดถ้าเราคิดอย่างนี้ได้เนี่ยเราก็จะเจอทางออกเสมอทุกปัญหามีทางออกถ้าหากว่าอยู่ในเมือง เป็นคนในเมืองชอบในเมืองก็ไม่จำเป็นจะต้องไปอยู่บ้านนอกหรอกครับไม่จำเป็นต้องไปปลูกผักไม่ต้องเป็นไปทำไร่ไถนาก็อยู่ในเมืองนี่แหละแต่ว่าปรับชีวิตมาใช้สติมากขึ้นเราทำงานไม่มากแต่เราก็อยู่ได้ครับทำงานไม่มากก็ทำให้ครอบครัวอบอุ่นได้อ่าเท่านั้นเองฉะนั้นถ้างานมันหนักเกินไปก็เปลี่ยนงานใหม่ที่มันอยู่ได้เท่านั้นเองเพราะว่าชีวิตมันมีทางเลือกครับต้องเลือกใช่มันง่ายถ้ามันยากมันผิดครับ
ง่ายเนาะ ง่ายง่ายใช่ ถ้าเผื่อจะง่ายอย่างนั้นต้องไปปรึกษาที่สวนนะเนี่ย
อ๋อไม่ต้องปรึกษาครับลองทำ
ลาออกวันนี้เลย
ลองทำครับให้ลองทำ
ลาออกเลย
เพราะว่าการฟังการอ่านเนี่ย ไม่เคยให้ความเข้าใจกับคนนะครับ
อืม
การฟังกับการอ่านเนี่ยเป็นแค่การพยายามจำเป็นความจำเฉยๆไม่ใช่ความเข้าใจฉะนั้นความจำเนี่ยไม่ได้ใช้มันหายไปฉะนั้นถ้าอยากให้เกิดความเข้าใจต้องลองทำ
อืม
ลองทำปุ๊บมันจะเข้าใจแล้วก็จะเกิดการท้าทายแล้วก็จะเกิดความสนุกสนานขึ้นมาอ่าอย่างอยู่ในเมืองเนี่ยแทนที่จะซื้อแชมพูขวดละสองร้อย สามร้อยบาทเราก็มาทำแชมพูเองใช่ไหมซื้อลงทุนไปแปดสิบบาทซื้อมะกรูดซื้ออะไรมาทำแป๊บเดียวก็ใช้ได้ทั้งปีทั้งชาติใช้ได้ทั้งครอบครัวใช่แค่นี้มันก็ประหยัดแล้วใช่ไหมเออมันก็ง่ายใช่ไหมไม่จำเป็นต้องซื้อตลอดเสื้อผ้าอย่างอย่างพวกเราเนี่ยใส่เสื้อผ้าเก่าๆเขาเสื้อผ้าเก่าอย่างแฟนผมเสื้อขาดเสื้อเก่าเขาก็มาตัดแขนออกทำเป็นกระโปรงใส่ตัวใหม่สีสวยขึ้นอีกใช่ไหม
ดีไซเนอร์จริงๆเลย
มันก็ทุกอย่างมีทางออกใช่
ต้อง create เนาะเออ
เนี่ยถ้าเราคิดอย่างนี้มันไม่มีปัญหาหรอกครับในโลกนี้
แต่ทีนี้มันมีปัญหาตรงที่ว่าอายุเท่าไหร่เนี่ยคนในเมืองส่วนมากจะกลัวความมั่นคงในตัวเองความมั่นคงในชีวิตอันนี้จะมีจุดที่จะพลิกจะคลิกได้ยังไงบ้างนะว่าเออให้หลุดออกจากกรอบไป
อ่า ความกลัวเนี่ยเป็นสิ่งที่ไร้สาระมากครับ ความกลัวไม่มีประโยชน์ต่อชีวิตเราเลยแต่เขาสร้างความกลัวมาเพื่อครอบคลุมเราเท่านั้นเองใช่ไหม เขาสร้างความกลัวขึ้นมาเพื่อครอบคลุมเราควบคุมเรา อย่าออกจากงานนะถ้าออกจากงานแล้วจะไม่มีเงินนะไม่มีประกันสุขภาพนะใช่ไหมกลัวแล้วใช่ไหมอ่าอย่าไปทำนานะทำนาเนี่ยไม่มีรายได้นะอยู่ไม่ได้นะกลัวแล้วใช่ไหมเออเนี่ยใส่เสื้อผ้าเก่าๆเนี่ยเดี๋ยวคนไม่ยอมรับนะใช่ไหมอายคนนะใช่ไหมเนี่ย เขาสร้างความกลัวขึ้นมาเพื่อครอบ ควบคุมเราเท่านั้นเองฉะนั้นถ้าเราเข้าใจตัวนี้เราต้องปลดแอกตัวเองออกจากความกลัวให้ได้ว่า เราคือหนึ่งเดียวบนโลกใบนี้ ฉะนั้น ช่วงเวลาของชีวิตเราบนโลกนี้มันสั้นมากเราไม่รู้จะอยู่ได้นานเท่าไหร่ เราจะต้องหาอิสรภาพให้กับตัวเองให้ได้ หาความสุขหาความพอใจให้กับตัวเองให้ได้ว่าชีวิตนี้เกิดมาทำไมต้องการอะไร อ่าถ้าเราคิดตรงนี้ได้ปุ๊บความกลัวมันจะหายไปครับแล้วก็ความกลัวเนี่ย มันจะค่อยๆลดลงลดลงแล้วก็ไม่มารบกวนเราอีกเลยถ้าเราคิดว่าเรามีอิสรภาพบนโลกใบนี้เราไม่มีอะไรที่จะสูญเสียเราไม่ต้องการอะไรเราต้องการแค่ความเข้าใจเท่านั้นเองฉะนั้นเราจะกล้าทำทุกอย่าง เพราะว่า ถ้าทำแล้วมันเกิดความเข้าใจนั่นคือว่าเราได้ ใช่ไหมเราได้อะไรขึ้นมาในแต่ละวันเกิดความเข้าใจขึ้นมาแต่ถ้าทำแล้วหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นทุกข์ขึ้นเป็นห่วงขึ้นกังวลขึ้นเนี่ยนั่นหมายความว่ามันผิดแล้วครับ ความเข้าใจเนี่ยทำให้กลัว ความกลัวหายไปครับ ถ้าไม่มีความถ้าเราเกิดกลัวอะไรสักอย่างแสดงว่าเราไม่มีความเข้าใจในสิ่งนั้น อย่างผมเนี่ยแต่ก่อนผมกลัวผีมากผมอยู่คนเดียวไม่ได้ครับกลัวผีมากๆเลย แต่ผมไม่รู้หรอกว่าผีมันคืออะไรแต่ว่ามันมีแต่เรื่องราวของผีเล่ามาตลอดใช่ไหมแต่วันหนึ่งผมตัดสินใจที่จะเผชิญกับความกับผีครับ ผมก็ไปอยู่ป่าช้าไปอยู่คนเดียวไปผ่าศพไปขุดศพไปทำอะไรทุกอย่าง จนสามารถบอกตัวเองได้ว่าผีไม่มีปุ๊บ หลังจากนั้น ผมก็เริ่มเห็นว่าความกลัวผมหายไป พอผมเข้าใจว่าผีไม่มีปุ๊บความกลัวหายเลย เนี่ยมันง่ายขึ้นใช่ไหมทุกอย่างผมใช้สูตรนี้ทั้งหมดเลยถ้ากลัวอะไรเผชิญมันเลยครับ เผชิญกับมันอยู่กับมันแล้วเข้าใจมันอย่าหนียัง เหงาอย่างเงี้ยเหงาเศร้าขึ้นมาอกหักผิดหวังเงี้ย เห็นไหมเราก็มักจะหนีธรรมดาเราจะหนีใช่ไหม อกหักปุ๊บก็จะไปหนีไปอยู่ที่นั่นที่นี่ไปหาเพื่อนที่สนุกสนานไปดูหนังไปฟังเพลงใช่ไหมนั่นคือการหนี แต่ผมไม่หนีครับช่วงหลังผมตื่นเต้นที่จะเผชิญกับมัน ก็นั่งอยู่กับมันนั่นแหละมันเหงาก็อยู่กับความเหงาเนี่ยมันจะเหงาได้นานขนาดไหนใช่ไหมอ่า สักพักหนึ่งครับไม่มีอะไรอยู่กับเรานาน ให้เข้าใจว่าอารมณ์เนี่ยเป็นสิ่งที่เปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา มันไม่เคยอยู่กับเรานานครับถ้าเราทนอยู่กับมันสักพักมันหายไปเลย แล้วมันก็กลับมาใหม่พอมันกลับมาใหม่ปุ๊บเราก็บอกว่าไม่นานมันก็จะหายไปฉะนั้นอย่าสนใจมัน แค่นั้นเองครับหลังจากเราเข้าใจว่าความกลัวทั้งหลายเนี่ยมันเป็นแค่อารมณ์เท่านั้นเองมันมาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไปอย่าสนใจมันเลยหลังจากนั้นความกลัวก็ไม่มีอิทธิพลต่อชีวิตผมอีกเลย อยากทำอะไรก็ทำอยากไปไหนก็ไปสะดวกสบายมากชีวิตที่เป็นอิสระจากความกลัวได้ผมรู้สึกว่านี่คือความยิ่งใหญ่ในการมีชีวิตอยู่ครับ มันรู้สึกว่า มันยิ่งใหญ่มันมหัศจรรย์มากๆเลยถ้าเราไม่มีความกลัวอย่างเดียวครับ
ค่ะ อันนี้ยืนยันได้ เพราะว่าเคยอ่านหนังสือ
ยืนยัน
แล้วคุณโจก็พูดเองด้วยว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะเป็นคนขี้อาย ไม่ค่อยชอบจีบผู้หญิง ตอนนี้ค่ะ พอเอาชนะความกลัวลูกโตแล้วค่ะ
อ่า ผมรักษาพรหมจรรย์ได้ถึงเกือบสามสิบปีนะครับ เพราะความอายเนี่ยช่วยครับ แต่ตอนนี้ไม่อายแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่หน้าด้านนะครับ ไม่อายแต่ว่าก็เลยก็เลยมีครอบครัว
เอ่อลองยกตัวอย่างได้ไหมคะว่าคนที่ ปลดแอกความกลัวแล้วเดินเข้ามาหาจากอาชีพต่างๆเนี่ยเข้ามาคุยเข้ามาแล้วยอมที่จะทิ้งทุกอย่างเพื่อที่จะมาเป็นคนธรรมดาที่หาความสุขกับตัวเองได้ค่ะ
จริงๆแล้วมีหลายคนมากครับก็คือ คนเรามันจะมาติดกับดักตรงที่ความกลัวเนี่ยเพราะว่า สังคมหรือระบบต่างๆมันใส่โปรแกรมในสมองเราตั้งแต่เกิดจนโตใช่ไหม มันเอาออกยากมากแต่พอ แต่พอฝึกเผชิญเนี่ยผมเห็น หลายๆคนที่ฝึกเผชิญเนี่ยอย่างมีกรณีคนหนึ่งทำงานอยู่ที่โรงพยาบาล เป็นคนที่ตรวจขี้ตรวจเยี่ยวอยู่ในโรงพยาบาล พ่อแม่นี่เป็นเกษตรกรครับ เขา รู้ตัวว่าเขาทำงานนี้ต่อไปไม่ได้ เพราะว่า เขาอยากไปเป็นเกษตรกรอยากไปทำนาครับแต่พ่อแม่ไม่ยอม พ่อบอกว่าถ้าเขามาทำนาเนี่ยพ่อจะตายเพราะว่าพ่อเป็นโรคหัวใจ พ่อกับแม่นี่ตั้งความหวังไว้ว่าถึงยากจนขนาดไหนก็กัดฟันส่งเสียลูกเรียนให้ได้เป็นเจ้าเป็นนายให้ได้ พอลูกได้เป็นเจ้าเป็นนายแล้วลูกจะกลับมาทำนาอีกเนี่ยพ่อรับไม่ได้แม่รับไม่ได้ เขาก็กลัวครับกลัวมากกลัวพ่อจะตายกลัวจะเป็นคนเนรคุณใช่ไหม เขากลัวตรงนี้มากมันเป็นความกลัวที่ยิ่งใหญ่มากกลัวต่อการเป็นคนเนรคุณ แต่ในหลังจากเขามาอยู่กับผมสามเดือนเขาคุยกันทุกคืนเลยในที่สุดเราก็เลยคุยกันว่า จริงๆแล้วการให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการให้ความจริง ใช่ไหมฉะนั้นสิ่งที่ให้พ่อแม่ในปัจจุบันให้พ่อแม่รู้สึกดีใจที่ว่าเราได้เป็นเจ้าเป็นนายคือความมั่นคงเนี่ยมันไม่ใช่ความจริงมันเป็นมายาครับ ฉะนั้น เราให้ความปลอมกับพ่อแม่เพื่อหลอกให้พ่อแม่ดีใจเนี่ยมันไม่จริง ฉะนั้นมันอาจจะเป็นบาปหรืออาจจะเป็นลูกทรพีด้วยซ้ำไปใช่ไหมฉะนั้นพอคิดได้อย่างนี้เสร็จคุยกันเสร็จเขาตัดสินใจกลับบ้านเลยครับลาออกเลย ลาออกจากงานมาทำสวนปรากฏว่าพ่อไม่ตายครับ แต่แม่ร้องไห้อยู่เป็นหลายวันครับ แล้วก็ไม่คุยกับเขาเป็นเวลาปีหนึ่งเต็มๆทีนี้ เขาก็ไม่เป็นไรเขาก็ไปทำงานอยู่ที่สวนกลับเข้ามาทำอาหารให้พ่อแม่กินทุกวันทุกวันเอาอาหารมาใส่พ่อแม่ไม่คุยด้วยก็ไม่เป็นไรทำเสร็จเขาก็ออกไปอย่างนั้นทุกวันทุกวันจะเป็นปีครับ เป็นปีวันหนึ่งเขาเอาปลามาบ้านแล้วก็ให้บอกว่าแม่อยากให้ใครก็ให้นะแล้วเขาก็เดินออกไป แม่ก็เลยอดไม่ได้ว่า ลูกไปเอาปลาไปไม่ต้องไปซื้อมาเยอะแยะขนาดนี้พ่อแม่ไม่ได้กินมากเป็นครั้งแรกที่แม่คุยกับเขา เขาบอกโอ้ไม่ได้ซื้อแม่อันนี้มาจากสระของเราที่ผมทำที่สวนเหรอ นาเรามีปลาขนาดนี้เหรอตื่นเต้นครับ หลังจากนั้นก็เริ่มคุยกับลูกหลังจากนั้นพ่อแม่สองคนนี้ก็เริ่มเปรียบเทียบกับข้างบ้านข้างบ้านเนี่ยลูกไปทำงานในกรุงเทพครับสองคนเป็นข้าราชการอีกคนหนึ่งเป็นทำงานธุรกิจร่ำรวยมากแต่ไม่เคยมาอยู่บ้านพ่อแม่ป่วยก็แวบมาได้แป๊บเดียวเท่านั้นเองเขาก็เลยเริ่มเทียบเคียงดูว่าจริงๆแล้วลูกมาอยู่ด้วยนี่มันดีนะ มันรู้สึกอบอุ่น รู้สึกว่ามีความสุขมีความมั่นใจ แล้วแต่พอเทียบกับครอบครัวข้างๆเขารู้สึกว่าลูกร่ำรวยมากแต่พ่อแม่เหงามาก อยู่กับคนใช้อยู่กับคนอื่นซึ่งคนใช้ไม่เหมือนลูก ฉะนั้น เขาเริ่มเข้าใจความจริงว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้ต้องการชื่อเสียงไม่ได้ต้องการเงินไม่ต้องการอะไรเลยเราแค่ต้องการให้ลูกมาอยู่ด้วยเป็นครอบครัวเป็นความอบอุ่นเท่านั้นเองหลังจากนั้นทั้งพ่อทั้งแม่คุยกับลูกเป็นความสุขเรื่อยมาจนปัจจุบันครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างหนึ่งที่ว่าเขาเอาชนะความกลัวกลัวที่จะเป็นลูกทรพีครับ แต่พอพยายามศึกษาค้นหาให้เข้าใจความเป็นจริงของมันแล้วเขาก็กล้าที่จะเผชิญกับมันกล้าที่จะลาออกแล้วก็ไปทำในที่สุดมันก็เคยเลยกลายเป็นการให้ที่แท้จริงคือการ ให้ความเป็นจริงกับพ่อแม่ให้เข้าใจความจริงว่าชีวิตจริงๆแล้วไม่ได้ต้องการชื่อเสียงหรือเงินทองแต่ต้องการความอบอุ่นความมั่นใจทางทางใจความมั่นคงทางใจมากกว่า
ข้อหาร้ายแรงก็หายไปลูกทรพีอ่ะพวกเราเป็นลูกจ้างอกตัญญูกันดีกว่านะ <laughs> เออเวลาเหลือประมาณสักสิบห้านาทีอะค่ะใครจะมีคำถามหรืออยากจะถามคุณโจรโดยตรงเนี่ยเดี๋ยวมีไมโครโฟนตรงไหนคะ มีไหมคะยกมือหาเรียกได้เลยนะคะอยากให้มีการแลกเปลี่ยนกันด้วยค่ะ ถ้ามีอยากจะคุยอยากจะให้เล่าประสบการณ์อะไรเนี่ยเท่าที่ฟังเนี่ยก็คงรู้สึกเหมือนกันใช่ไหมว่าคุณโจเนี่ยเล่าได้ทุกเรื่องตอบได้ทุกคำถามเลย มีไหมคะ ข้างข้างล่างก็ได้วันนี้รู้สึกคนเยอะกว่าทุกครั้งที่จัดงานมาเลยไหมคะเนี่ย มีไหมมีไหมใครมีคำถามหรือจะถามเผื่อคุณพ่อคุณแม่ก็ได้เนาะ เออ หรือใครที่มีลูกมีเต้าแล้วอยากจะไปทำสวนยังห่วงลูกจะทำยังไงอ่ะถามได้ มีไหมคะ อ่ามีคนยกมือทางด้านนู้นค่ะคุณน้องค่ะ
อยากจะถามคุณโจนะคะว่าคือที่บ้านมีที่อะค่ะแต่ไม่รู้จะปลูกต้นไม้อะไรดีที่ ที่ ที่ทิ้งไว้ได้อะค่ะแล้วก็มีผลให้กินนะคะ
มีที่อยากจะปลูกต้นไม้แต่ไม่รู้จะเป็นต้นอะไรดีใช่ไหมครับอันนี้ก็ต้องถามตัวเองก่อนว่าเราต้องการใช้ประโยชน์อะไรจากที่ตรงนั้นก่อนใช่ไหมอย่างอย่างถ้าหากว่าเราต้องการที่จะสร้างรายได้จากที่แปลงนั้นเนี่ยทำสวนผักเลยครับเพราะสวนผักนี่ทำเงินได้ทุกวันอ่าทำเงินได้ทุกวันเลยอย่างอย่างผมทำสวนผักครั้งแรกเนี่ย แค่ไม่ถึงงานนะครับไม่ถึงครึ่งไม่ถึงครึ่งไร่เลย ผมสามารถที่จะมีรายได้วันละสองร้อยสามร้อยบาทได้ทุกวันแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายในครอบครัวทั้งหมดเลยนะถ้าอยากได้รายได้สวนผักทำเงินได้เร็วที่สุดแต่ถ้าไม่สนใจรายได้จากมันก็อาจจะเป็นต้นไม้ไม้ผลอะไรก็ได้ถ้าเราอยากจะกินปีละครั้งหรือถ้าอยากคิดว่าเป็นเงินฝากเพื่อความมั่นคงก็คือปลูกต้นไม้ใหญ่ครับ